ตัวจอดิจิตอลตรงนี้ก็จะบอกไฟบอกเกียร์ มีระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ระยะทางรวม ส่วนตัวเรือนไมล์ของ 110i ตัวใหม่ก็จะกลับมาใช้แบบอนาล็อกเหมือนเดิมสำหรับรุ่นล้อแม็กนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 48,000 บาทถ้วน ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูเวฟ 110i ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุดสีดำนะฮะ ซึ่งปกติสีดำของเวฟ 110i ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ สีดำเทาเนาะแล้วก็จะมีพวกเส้นสติกเกอร์พวกเนี้ย ที่เป็นสีเงินนะครับ ไฟหน้าเป็น LED แบบนี้เนาะ พวกสติกเกอร์ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นเทาเหลืองนะครับ แต่ว่า โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 เนี่ยเขาจะให้สีแดงเพิ่มเข้ามานะครับ นี่สำหรับใครที่ชอบสีดำแดงนะน่าจะถูกใจสำหรับลายนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้าพวกเนี้ยก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ จากโฉมก่อนหน้านี้นะเขาจะมีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นสีเทา เขาจะเพิ่มสติกเกอร์เข้ามาข้างหน้าตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มเข้ามาข้างๆตรงนี้นะครับ มีคำว่า Honda เพิ่มเข้ามาเนาะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้เขาจะเติมสีแดงเข้ามาแทนสีเทานะฮะ ชิ้น fairing ตรงกลางตรงนี้ยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลัง ชิ้น fairing ที่เป็นสีดำเนี่ยเขาก็จะใช้สติกเกอร์แบบใหม่นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่คำว่า 110i ที่มีทั้งสีเทาและสีแดง แบบนี้นะฮะ ส่วนตัวผมชอบสีนี้นะ ผมชอบสีดำแดงแบบนี้นะครับ ผมว่ามันดูสวยดีนะฮะ ด้านไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ไฟท้ายยังคงใช้แบบเดิมนะครับ เป็นโคมแบบเดิม แล้วก็บังโคลนเป็นบังโคลนสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับ สติกเกอร์ที่อยู่ข้างด้านฝั่งด้านซ้ายก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันกับด้านขวาเนาะ เป็นคำว่า Wave i นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหลังนะครับ ตรงแถวกุญแจตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงแบบเป็นแดงช้ำๆนะ เป็นแดงที่ดูสวยมากเลย แล้วก็ fairing ชิ้นที่อยู่ด้านข้างหลังตรงแฮนด์นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในโฉมเก่าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีดำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นสีเทา ในโฉมใหม่ก็เป็นสีแดงหมดเลย ส่วนในเรื่องของตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือเป็นแบบอนาล็อกเลย คือประมาณปีหรือ 2 ปีก่อนมันจะมีเวฟ 110i โฉมหนึ่งที่มันจะเป็นกึ่งดิจิตอลมาใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากในเรื่องของความขาดแคลนชิปอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำให้ทาง Honda เองต้องปรับกลับมาใช้ตัวเรือนไมล์ที่เป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเวฟ 110i เนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Honda นะฮะ มียอดขายเป็นระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันจะขาดแคลนไม่ได้นะครับ มันจะมีผลกระทบกับการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลับมาใช้ไมล์อนาล็อกแบบเดิมนะครับ แต่ว่าที่นี่รู้สึกจะมีเหลืออยู่คันหนึ่งมั้ง นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับคันหนึ่งนี่นี่คันนี้แหละ คันนี้จะเป็น 110i ไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ นี่ไงเนี่ยแต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นที่สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่สตาร์ทมือ ดิสเบรกหน้าสตาร์ทเท้าเนาะตัวจอดิจิตอลตรงนี้ก็จะบอกไฟบอกเกียร์ มีระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ระยะทางรวม ส่วนตัวเรือนไมล์ของ 110i ตัวใหม่ก็จะกลับมาใช้แบบอนาล็อกเหมือนเดิม ส่วนในเรื่องของตัวเบาะรถนะครับ ตัวผ้าของ 110i ตัวใหม่เนี่ย ถึงจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของลายสติกเกอร์ แล้วก็สีสันต่างๆ แต่ว่าเขาก็ยังใช้ผ้าแบบเหมือนเดิมนะ ซึ่งผ้าเนี่ย ก็จะเป็นผ้าแบบเหนียวตูดดีนะ ผมชอบเหมือนกันนะครับ ความนิ่มก็มีความนิ่มระดับหนึ่ง ส่วนใต้เบาะนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีขนาดความจุอยู่ 5 ลิตรนะฮะ แล้วก็ตัว U-box นะครับ ก็จะมีความจุอยู่ 10 ลิตรนะฮะ แต่ว่าเป็น 10 ลิตรแบบลึกลงไปข้างล่างนะครับ ความกว้างก็จะประมาณคืบกว่าๆยาวคืบกว่าๆเช่นกัน แต่มันลึกลงไปข้างล่างเนาะ แล้วก็ตัว กันตกนะครับ ก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิม แต่ว่าโดยส่วนมากถ้าเกิดใครจะเอาไปทำสาย touring หรือว่าสายส่งของเขาก็จะไปเปลี่ยนไปใส่ rack ท้ายที่เป็นแบบสามารถมัดของได้เนาะ ซึ่ง rack ท้ายก็มีตั้งแต่ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะฮะ จนถึงหลักพันตามขนาดและก็ไซส์ของตะแกรงเหล็กท้ายและความแข็งแรงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็แข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือแม้แต่ TikTok Shop เองก็มีเยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวล้อนะครับ สีดำแดงคันนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะฮะเขาก็จะได้ล้อแม็กมานั่นเอง ตัวล้อแม็กก็จะเป็นล้อเอ็นไกแท้วงขนาด 17 นิ้วเนาะ กระทะหน้าล้อด้านหน้าก็จะเป็นไซส์ 1.4 นิ้วนะครับ ส่วนตัวยางก็จะเป็นยางของ V Rubber นะ ไซส์ยางหน้าก็จะเป็นไซส์ 70/90 ขอบ 17 แล้วก็ในรุ่นท็อปเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวกระบอกโช้คเขาจะให้สีดำมานะครับ เป็นสีดำแบบ powder coat นะ ก็คือจะเป็นสีดำด้านๆ เป็นสีที่ถูกยึดติดกับตัวเนื้อของโลหะจะลอกยากกว่าตัวสีแบบพ่นธรรมดา แล้วก็ในเรื่องของระบบห้ามล้อด้านหน้าก็เป็นจานดิสเบรกปั๊มเบรกเป็นปั๊มนิชชิน1ลูกสูบนะครับ ตัวสวิงอาร์มด้านหลังเนี่ยตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับนี่โช้คอัพหลังนะครับ ตัวสปริงเป็นสีดำล้อแม็กสีดำฝาครอบสีดำตัวล้อแม็กของกระทะของด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนาด 17 นิ้วเป็นยี่ห้อเอ็นไกเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของกระทะหน้าล้อเนี่ยข้างหลังจะโตกว่าเป็นไซส์ 1.6 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ เป็นยี่ห้อ V Rubber เช่นกัน แต่ว่าตัวไซส์ยางหลังก็จะเป็นไซส์ 80/90 ขอบ 17 นะฮะ แล้วก็พวกฝาครอบโซ่ พวกนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำสวยงามนะฮะ ในเรื่องของสีเนี่ยสำหรับตัว 110i ตัวใหม่เนี่ยสำหรับตัวท็อปเนาะก็จะเพิ่มมา 2 สี ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีดำแดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวเบาะสีแดง ซึ่งสีขาวเบาะสีแดงนะผมมาไม่ทัน แล้วก็จะเป็นสีแดง สติกเกอร์ใหม่ สีน้ำเงินสติกเกอร์ใหม่ แต่ส่วนตัวผมชอบสีดำแดงคันนี้ กับสีขาวแดง แล้วก็เครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ Smart Engine นะครับเขาจะได้ตัว Oil Jet ก็คือตัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปที่ใต้ลูกสูบเพื่อช่วยให้ประสิทธิภาพการหล่อลื่นมันดีขึ้น ลดความร้อนสะสม แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับสำหรับเวฟ 110i ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุด สีดำแดงคันนี้ราคายังไม่ทันมานะฮะแต่ว่าสำหรับโฉมเก่านะครับ คันนี้ก็จะมีราคาค่าตัวสำหรับรุ่นล้อแม็กนะราคาค่าตัวอยู่ที่ 48,000 บาทถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโฉมใหม่เนี่ยราคาคงไม่ห่างจากเดิมมากเผลอๆอาจจะราคาเท่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าในวันที่เพื่อนๆมาดูคลิปนี้ราคาอาจจะมาแล้วแล้วก็สีที่เหลืออาจจะมาแล้วก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เดี๋ยวโทรศัพท์มาติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพราะว่าเขามีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นย่อย 10 สีนะครับสำหรับ 110i ตัวใหม่หรือว่าใครที่อยู่แถวจังหวัดสกลนครนะครับสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่อำเภอสว่างแดนดินชาญยนต์ก็จะอยู่ที่สาขาต้นโพนะใกล้กันกับปั๊มคาลเทคเยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยติดกับถนนสกลอุดรธานีน่าจะหากันไม่ยากแล้วเนาะตัวอาคารก็จะเป็นสีขาวๆแดงๆดำๆมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหน้าเยอะๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ